กับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยนะครับมื้อนี้ก็ได้มานินข่าวว่าเพิ่นได้เลขพญานาคมาแล้วครับ ที่เพิ่นถึกสามตัวหลายแสนหลายล้านเพราะฉะนั้นมาตามพงพะรวยเบิ่งครับว่าเราสิได้ตัวใดครับ
ข่าวเลขพญานาค
โอ้
เอาเพิ่นได้มาแล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้
ที่วางงวดที่แล้วเขาสามตัวตรงนะ
แมน
โอ
เลขงวดที่แล้วเขาสามตัวตรงให้มาเลยหกหนึ่งแปดเลยอืม
้ อืม
ฮะนะการนี่ละพ่อได้นั่นอยู่พ่อได้แก้ขัดอยู่งวดบางหนึ่งนี่ก็ได้
โอ้อย่าว่าแก้ขัดต่อได้ยินข่าวอยู่เด้
ได้นิดหน่อยติ
เออ
ว่าอ่าพ่อได้นิดหน่อยอยู่อ่าพ่อได้ส่งงวดเวียนจุลีอยู่
โอ้
อืม
อ่าเอาบัดนี้เฮาก็สิมาอ่าเท่าความตั้งแต่ตองวดเพิ่นให้ได้มาเลย
ครับ
ครับ
หลังจากเลขถึกปั๊บมาเพิ่นก็ไปแก้บนเด้
ครับ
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 แก้บนพญานาคนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นไปแก้บนเพิ่นไปจุดธูป
อืม
ไปจุดธูปเสี่ยงทายซะก่อน
ครับ
อ่าแต่ว่านี่ก็เลยเอาเลขธูปมาฝากกันมาฝากต้อนกันอ่า
อืม
อืม
แต่ว่าบัดนี้มันเป็นที่น่าจับตามองคือจังไดเนาะเลขธูปนี่มันว่า
ครับ
มันไปตรงกับเลขยอดผ้าป่า
โอ
อ่ายอ้ดผ้าป่าที่เพิ่นอ่าที่เพิ่น
เพิ่นเฮ็ดต้นเงินไป
ทำบุญ
อ่าต้นเงินไป
บ่เหรอ อ๋อ
อ่า
อ่าไปต้นเงินไปหมองหันละอืมแต่ว่านี่เลขธูปนี่บ่แม่นเลขที่เพิ่นถือทุกงวดเด้ที่
ครับ
ครับ
ถือต่อกันมาสามงวดเนี่ย
ครับครับ
บ่แม่นเลขธูปเด้
ครับ
เลขฝัน
อันนั้นเป็นเลขฝัน
เลขฝันเด้แต่ว่าอันนี้เฮาก็อย่ามองข้าม
อ่า อ่า
ครับ
ลางเทื่ออาจจะโดดมานี่ก็ได้เพราะว่าก่อนเพิ่นสิอ่าทำการไปแก้บนแก้หยังเพิ่นก็ต้องบอกกล่าวเนาะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอขมาขอโชคขอชัยก่อนสิจุดธูปจุดเทียนอยู่เด้แม่นว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่ามองข้าม
ถูกต้องแมนแมน
ครับ
อ่า
อืมนะ
เพราะว่าเพิ่นต้องบอกไอ้พญานาคที่เพิ่นมามาเข้าฝันเพิ่นน่ะล่ะ
แม่นแม่นเพิ่นก็ต้องบอกว่าเอออันขอโชคขอชัยจุดธูปเสี่ยงทายเนี่ยว่าเพิ่นก็ต้องวางซั่นอ่ะเลขเลขธูปเพิ่นได้ศูนย์เก้าห้า
ครับครับแมน อืม
อืม
เลขทูบได้ศูนย์เก้าห้า
แม่นเลขธูปได้ศูนย์เก้าห้าเด้
ครับ
แล้ววันนี้เลขยอดผ้าป่านี่คือเก้าห้าเก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
แม่น
อืม
เลขยอดผ้าป่านี่เก้าห้าเก้าหกเด้
ครับ ครับ
มันมาตรงกันพอดีกับเลขธูปเนี่ย
ครับ
เพิ่นถวายผ้าป่าก่อนแล้วก็มาจุดธูปเด้
ครับครับ
ครับ
อ่าถวายผ้าป่าปั๊บแป๊บแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อ่า
มาจุดธูปปั๊บแป๊บรวดวันเถอะ
ครับ
อืม
อืมเลขถวายยอดผ้าป่ามากับเก้าห้าแล้วก็เก้าหก
อืม
แต่ว่าในส่วนเลขธูปก็คือศูนย์เก้าห้า
ครับ
ในส่วนเลขฝันมาเนี่ย ในส่วนเลขฝันเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วเด้
เพิ่นฝันแล้ว
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้ว
ฝันแล้วแม่นบ่
อืม
ฝันแล้วได้เลขแล้วพร้อม
อย่าว่าตรงกับเลขธูปเลขนี่เถอะ
อืม
ยังบ่ตรง
เอาบอก
เพิ่นยังบ่บอก
โอ้
โอ้ยเนาะ
เพิ่นได้แล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่บอก
อันที่ว่าตรงนี่คือเพราะว่าเพิ่นยังมาบอก
อ่า ตอนนี้ยังเคลื่อนบ่ได้หลับได้นอนนี่จับโทรศัพท์โทรไปถามเพิ่น
อ๋อ
หน่อยนึงโทรไปถามเพิ่นได้ไปปล่อยไปอยู่ว่าปานนั้นจนบ่ได้นอนเมื่อคืนตาโกนเบิด เออ ถ้าเลขธูปน้ำเพิ่นนี่ล่ะเอ้ยถ้าเลขไอ้ฝันน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าท่านใดเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าท่านให้แต่ว่าได้แล้ว
อ่าอ่า
เพิ่นถ้าฝันย้ำถึงสองฝัน
โอ
สองเที่ย
้เพื่อความแน่นอน้
โอ ยมันก็แม่นนั่นแหล้วโทรไปกวนเพิ่นอยู่ยังคือเพิ่นก็บ่ได้ฝันเนาะบัดใด
อืมอันนี้ เออ บ้านนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฝันซ้ำก่อนเลขได้มาแล้วคันมันตรงกันค่อยสิกล้าปล่อยเพิ่น
ครับ
ครับ
ว่าจั่งซั่น
เอาคือว่าจังซั่น
คันมันตรงกันเนี่ยหมายถึงว่าเอ่อเพิ่นมาบอกเที่ยวแรกกับมาย้ำเนี่ย
ครับ อ๋อ
มันตรงกันเนี่ย
ครับ
นึกว่ามันให้
ค่อยสิกล้าปล่อย
อืมนึกว่าในคันคันความฝันมาตรงกับเลขธูปเพิ่นสิกล้าปล่อยบ่แม่นเนาะ
บ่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 หมายถึงว่าฝันตรงกันนะนะ
สองสองรอบนี้เออ
ผู้มาย้ำผู้มา
อ่า
ครับครับครับเอาง่ายๆคือย้ำความมั่นใจ
ย้ำนะ ผู้พญานาคมาย้ำ แม่น ค่อยสิกล้านั่น
ครับ
ค่อยค่อยค่อยสิกล้าปล่อย
ครับ
ลงสู่สนามวันต่อไป
อืม
แต่ว่าความแม่นมันก็ มันก็เป็นแต่เราคิดยากอยู่ดีเพราะว่ากระแสมันมาแรงแหม
กระแสมาแห้งมากตอนนี้
เออ
ผู้ใดก็ถามหาแต่เลขพญานาคเลขพญานาค อืม
เอา
คือเบิ่งว่าแต่ ผู้สาวเลี้ยงควายก็ยังฝันเกี่ยวพญานาคคือเบิ่งดูจำคือเบิ่ง
อืม โอ้ แม่นอยู่ไอ้ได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 ้เบิ่งอยู่
เออได้เบิ่งบ่
ครับ
ได้เบิ่งได้เบิ่งอยู่
อืม
ไอ้ที่ว่าเรา
ไปเลี้ยงควายยังฝันเกี่ยวกับพญานาคคือเบิ่งเดี๋ยวนี้กระแสพญานาคมาแห้งครับ
อันที่ว่าเราเสียเส้นนั่นบ่
เออ
เป็นบ้าอันบ่โอ้
เออ
เราสิเซาเสียเส้นมานี่ละเราได้
อืม
กันแล้ว
เอาให้ว่าสรุปว่ายังบ่ได้นะครับเดี๋ยวผมสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเนาะเอาไปเป็นแนวทางซะก่อนบ่แน่เด้เพิ่นอาจสิให้แล้วก็ได้
ครับ
บ่นี่เนาะครับเนาะ
แม่นบ่ เด้อเพิ่นอาจสิให้แล้วก็ได้แต่แต่ว่าเพิ่นถ้าฝันย้ำซื่ออาจสิเป็นตัวเดียวครับเลขธูป
ครับ
โอ้ตัวนี้คือเก็บหนักแท้งวดที่แล้วแม่จัน
ครับ
ฮะ
งวดนี้คือตัวนี้คือเก็บหนักแท้งวดที่แล้ว
เลขมันมีโอกาสเป็นไปได้เด้
เป็นไปได้ทุกทุกอย่าง
อืมเป็นไปได้ทุกอย่าง ถ้างวดบางนึงมันบ่ดังมันออกย้อนหลังก็เห็นบ่ล่ะหลายหลายหลายงวดนี่หลายสำนักนี่ออกออกเตะดูกสวง
อืมแม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นครับ
อืม
อืมเตะดูคัง
แม่น
อ่า
เวียนไหนแม่นว่าล่ะ
น้ำน้ำน้ำก้นมา
เออเก้าเก้าหาตัวนี้เก็บคิงวะงวดบางนึง
เออ
นะ
แม่นบ่
ครับเก็บเติบอยู่แล้ว
จุกแล้ว
กับว่าแต่ผู้อื่นน่ะผู้ขานี่ล่ะก็เก็บคิงคือกัน
จุกเลยอะจุก
อืมนั่นล่ะ ก็ย้อนว่ามันแพงนี่ล่ะเลยดึกนำก็น่าว่าซั่นดอก
บ่
เออ
เออ
ว่ามันสิ
คนละโยชน์
คนละโยชน์เลยบ่งวดนี้ขึ้นว่ามาแท้
โอ้ งวดนี้มาแท้มันสิเตะดูขังมันสิเตะดูสวง
อืม
อืมกะกะต้องคอยพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เลขที่โชว์นี่บ่ได้ว่าสิออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออหมุนย้อนหกคนบ่ฮู้จักว่าลูกได้สิตกปักแรกออกมาบ่ฮู้เลย เนาะ
ครับ
อืม ฉะนั้นเขาก็ตามต่อว่าอ่า ผู้ที่เพิ่นฝันได้ต่อกันสามงวดเนี่ย
ครับ
เพิ่นสิฝันว่าจังได
ครับ
เลขกันยังสิ ใกล้เคียงกับตัวนี้บ่
ครับ
หรือเพิ่นฝันเพิ่นสิปล่อยตัวใดซะแท้อันนี้เฮา มันไปคุ้มบอกนะเพิ่นบ่ได้
ครับ
อ่าเฮาถามเพิ่นอ่าอยากให้บอกเพิ่นก็ค่อยบอกเด้แม่นบ่เพราะฉะนั้นเฮาก็
ครับ
ครับ
ค่อยอ่อยเอา
อืม
เอออ่อยเอาเพิ่นก็สิบอกอยู่เพิ่นก็ให้คำมั่นสัญญาว่าบอกแน่นอน
ครับ
ขอให้ฝันให้ปู่มาย้ำให้
ย้ำก่อน
อืมย้ำก่อน
ครับ ถ้าเว้า
เพิ่นก็สิบอกแน่นอน
ถ้าเว้าถึงเรื่องพวกนี้เราสิไปเคี่ยวไปคุม มันมันบ่แม่นแนวสิไปเคี่ยวไปคุมเดะ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ครับ
เพราะว่าจะเกี่ยวให้ฝันมันเกี่ยวบ่ได้เด้
คือถ้าเกิด แม่นถ้าสมมุติว่าจิตเพิ่นบ่นิ่งหรือว่าเพิ่นบ่มีสมาธิอิหยังนี่
เกี่ยวบ่ได้
มันมันสิแปรได้เดะพวกนี้
มันแปลตัว
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆกัน
อ่า
ครับ
อืมเด้อ
ค่อยๆค่อยๆอ่อยเอา
ตัวเลขเห็นชัดอยู่เนาะครับ
ครับชัดอยู่ครับ
ชัดอยู่ครับ
เห็นชัดทุกคนอยู่เนาะ
ครับ
เออนี่เด้อครับเด้อเอาไปห้องท่องไว้สักก่อน
อืม
อืมเอาไปห้องท่องไว้สักก่อน
เอาเป็นแนวทางไว้ก่อน
เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อน
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
นี่เนาะ อ่าชัดเจนไปพอได้ไปนี่
ครับ ครับได้ได้เดี๋ยว
เนาะเพื่อที่เห็นสุขูทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
แล้วอ่า
อื ม
คิดว่า อีกโดนปานใดครับค่อยสิแบบว่าเพิ่นค่อยสิปล่อยมานะเพิ่นค่อยสิปล่อยเลขไอ้ตัวนี้มานะ
เพิ่นบอกว่าอีกบ่เกินมื้อสองมื้อเด้
อืม
นี่ล่ะให้จับตามองผู้นอนก็อย่าฟ้าวนอนให้ว่านอนบ่หลับเป็นตื่นเดี๋ยวนี้
อ่า
เอฟ ซี นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นเพราะปานกันกับแอดมินน่ะรถเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืมย่านมาแล้วเอาบ่ทันน่ะนะ
ครับ
ย่านมาแล้วเอาบ่ทัน อ่า คันสมมุติว่า มาปั๊บปล่อยลงปั๊บแป๊บนี่ให้ว่า จะต่างคนต่างหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ
แม่นครับ
อืม
ก็อยากให้ทาง เอฟ ซี ติดตามไว้
ให้ติดตามไว้ให้กดติดตามไว้
อ่า
อืมแต่ว่าที่จริงนี่ที่ขอบอก เนาะเว้ากันซื่อๆโลดที่จริงผมกับว่าแม่นคนสนิทกับเพิ่นดอก
ครับ
ผู้สนิทก็คือ แม่บ้าน
ครับ
อืม
แม่บ้านเมียน่ะไป อ่าเป็นผู้สนิทกันกับอ่า อ่าผู้ที่เล่าฝันนี่แล้วเราเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ
อ่ากับใจบุญนั่นละ
ครับครับ
อ่าเป็นผู้เว้าวันนี้ผมก็เป็น ผู้เว้าต่อให้
อ่า
อ่าเป็นผู้สื่อสารต่อให้นำโชคต่อให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
อ่าถึงงวดบางนึงก็ได้อยู่ดอกพ่อพี่น้องแต่ว่าเนื่องจากว่า เพิ่นบ่อยากให้ เฮาปล่อยตอนนั้น
ครับครับ
อ่าเพิ่นขอเบิ่งอีกจักงวดจังก่อนเด้ออ่าคันสมมุติว่าถึงงวดนี้ สิปล่อยให้เลยเพิ่นวางซั่น
ครับ
อ่างวดบางนึงก็ออกอีกน่ะสามตัวตรงเนาะ ตรงนี่ครับบ่แม่นอ้อมนี่ครับบ่แม่น
ตรงตรง
ตรงตรงเลยนี่ อ่านะ เพิ่นก็เลยบอกว่าอ้าวเมื่อมันออกตรงกับบ่ผิดคำสัญญาก็คือสิให้ตัวเลขอ่ะนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรออยู่รอปูมาเน้นย้ำว่าเลขที่มาตรงกันบ่กับตัวที่ได้มาก่อน
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่อยากปล่อยคันปล่อยหลายเที่ยมันสิเป็นสองขยักมันสิว่าเอ้าคือสับไปสับมาแต่คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแม่นบ่
ครับ
อืมก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาไว้ก่อนให้เอาไว้ก่อนว่าซั่นดอกเออเดี๋ยวนี้แม่บ้านนี่กลับแม่บ้านซุมื้อ
อืม
เออกลับไปคุ้มถามเอาเลขใจบุญนั่นนะ
ครับ
ครับ
ใจบุญพาโชค
อืม
กลับบ้านทอนซุมื้อ
อืม
กลับไปเขี่ยวถามเอาเลข
โอ
ครับ
อืม้บ่กับบ่เขี่ยวดอกไปถามได้ไปน้องสินะอืมไปซุมื้อกลับมากับมาเว้าสู่ผมฟังผมกับมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่แหละก็ต่อๆกันมาจังซี่น่ะ
แต่ขั้นไปดูป่านนี้ก็คิดว่าอีกบ่โดนได้แน่นอน
อีกสองมื้อ
ได้ค้อนมัน
เดี๋ยวสิได้ค้อนได้ขวดอีกสองมื้อ
ไปไปดูไลน์เนาะ
เออ
ว่าว่าว่าเขาเจ้าสนิทสนมกันอยู่เขาเจ้าลิ้นกันอยู่
ครับ
โอ
เออก็สิ้ถามธรรมดาล่ะได้ไปเลขบ่ได้ก็บ่ได้ไปให้เด้อเนาะ
ครับ
เออ
เอาความหมายได้ไปน้อเลขนะจังซี่นะ
ครับ
เอ้าจากนั้นก็สรุปทีมท้ายไว้ครับ
เอาเดี๋ยวโชว์อีกจักเทื่อนะ ครับผม
นะจากนั้นก็สรุปทีมท้ายไว้เนาะ
เอา ครับ
นี่เด้อครับเบื้องต้นนะครับออเดิร์ฟ
ครับเป็นออเดอร์ไปก้อนมือรักตามมาเนาะมือรักตามมาครับ
อืม ครับ ห้องทองห้องทอง นี่ครับแต่ว่าก็ยังถือว่าดีเฮาได้ข่าวดีว่าตัวเลขได้มาแล้ว
ครับ
เนาะ
แมนแมน
เพียงแต่รอเน้นย้ำเพียงแต่รอเน้นย้ำซื่อๆวันต่อไป
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับ
เอาซั่นเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับผม
ก็ฝากไว้นำเนี่ยเออเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าดวงคนเราเนี่ยมันไม่ได้จะรวยพร้อมกันทั่วประเทศ
ครับ
อ่าบ่รวยบ่สิรวยพร้อมกันดอกเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่บุญภาวาสนาไผ
แมน ครับ
เออฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้สติดีๆก่อนอ่าสิลงทุน
ครับ
ครับ
อ่าว่าเพิ่นผู้ให้มากก็เพิ่นก็อยากให้ถือเบิดล่ะแต่ว่าถือบ่ผิดอันนี้ก็แล้วแต่วาสนาเจ้าของ
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนเด้อ
ครับ
ทางช่องทุกช่องอยู่นำกันนี่นำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้
ครับ
บ่ได้บอกว่าฟ้าวไปซื้อเด้อบ่วางซั่นบ่ได้แนะนำ
ครับ
นะครับคันมากคันชอบถือเลขถืออกถือใจกับเลขอยู่ในใจเจ้าของก็ค่อยไปลงทุน
ครับ
เออคันบ่ถืออกถือใจก็ผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ครับ
อืมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้ตัวเนาะ
ครับผมขอบคุณ
ครับครับ
อ่า
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม